โอเคนะครับ วันนี้เรามาเล่นเกมสงครามยุคกลาง เราจะมาดูกันว่าสมัยยุคกลางเขาอะไรสู้กัน นี่คือการจำลองการต่อสู้สมัยยุคกลาง ก็จะไม่มีอะไรเลย ก็น่าจะเข้าใจนะครับ ผมอยากรู้ว่าคนยุคกลางมันเอาอะไรมาต่อสู้กันก็เกมนี้เลย ถ้าคุณอยากรู้มาดูเกมนี้เลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเย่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 เสียงดังชิบหาย ไฟ ไฟมันเจอกูไอ้เหี้ย นี่ดิ เดี๋ยวกูโล่ฟาดหัวให้ โอเค เรามาดูกันว่าคนยุคกลางดาบกับโล่อะไรอะไรใช้ดีที่สุด มาดิ มาดิ กูโล่ฟาดหัวมึงนะ มันน่าจะโกรธกูแล้วว่ะ มึงเข้ามาดิ มาดิ เข้ามาดิ มาดิ สมัยนั้นแม่งดาบกับอุ้ยแม่งเหี้ยชิบหายเลยวะ เออกูก็เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย ยุคกลางแม่งเถื่อนชิบหายเลย มึงเจ็บไอ้สัตว์แต่กูไม่เจ็บ ไอ้เหี้ยนี่แม่งหน้าหวะแล้ววะ ก็ YouTube นี่นี่มะเขือเทศนะ ไม่ไม่ใช่เลือดนะ เขามันจะมีมะเขือเทศลอยมาบนฟ้าไอ้ขาวๆนั่นแหละ เออ เออ เออกลัว พี่เกียเกมมึงซาดิสเกินอ่ะเออเข้าใจกูปะ เออแต่มันก็สนุกนะเกมเนี้ยไว้ทีหลังกูไม่รีวิวครับ โอเคคู่ต่อสู้คนใหม่ เลือดไม่มีนะแต่มึงหัวแตกนะ มานะโล่เหมือนเดิมนะ นะมาดิกูเล่นหมัดเล่นมวยนะ มาดิกูมีหมัดมีมวยนะนี่ แน่จริงมึงก็มาสู้กับกูนี่มึงก็มาสู้กับกูนี่ ไม่นะให้พี่หมด มาดิ มาดิ ไม่นะโทรศัพท์กูโน โน โคโนมันแหลกแล้วมันก็ต้องเล่นเหมือนมีใหม่อีกอะ แล้วเราก็ค่อยมาเข้า Free Fire ใหม่เนาะ <laughs> มามาเล่นกันใหม่ต่อ ก็ไม่ใช่เวลา